กราบสวัสดีครับ พี่น้องที่รักและคิดถึงทุกคนครับผม มื้อนี้ พาพี่น้องมาเบิ่งปลาครับผมมื้อนี้มาเอาปลากับแพรวาครับผม พาพี่น้องมารับชมปลา ปลาขาว ปลาขาวบ้านเราปลาขาวเขื่อนลำปาวนะครับ ล้างทำความสะอาดครัวอย่างดี อันนี้ปลาเสี่ยมเด้อพี่น้องเด้อปลาเสี่ยม ตัวพอดีตัวน้อยๆบ่บ่ตัวบ่ใหญ่ปานใด ทอดน้ำมันร้อนๆเหลืองหุยๆพู้นล่ะพี่น้อง ปลาขาวนี่คั่ว ขี้คั่วเกล็ดเรียบร้อยครับผม ส่วนปลาเสี่ยมก็ควักไส้ควักขี้ออก ควักไส้ควัก ท้องออก ทำความสะอาด อย่างดีพู้นล่ะพี่น้อง เนี่ย สวยๆ มีแต่ตัวสวยๆ ทั้งนั้นเลยครับผม พี่น้องท่านใดสนใจอยาก จะได้อยากจะซื้อ ก็คอมเมนต์แรกใต้คลิปนะครับ ซอยอุดหนุนแหน่เด้อ พอได้ค่ากับข้าวกับน้ำถ่ายคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งคือเก่านั่นล่ะ ปลาเสียมนี่คือปลาเนื้ออ่อนครับผม ทอดเหลืองๆนี่กินกับ ข้าวโอ้ โอเมก้า สามเยอะเลยโอเมก้า <laughs> ครับผม ส่วนปลาขาวก็ทอดกรอบๆครับผมกินกับแจ่วกินกับตำบักหุ่ง หรือสิตำ ใส่บักม่วง ก็แซ่บคือกันครับผมเนาะ อันนี้เป็นปลาเส้นครับผมปลาเส้นปลานวลจันทร์เด้อพี่น้องเด้อปลานวลจันทร์ครับผม ซอยเป็น เส้นๆครับผมคือจั่งเนื้อแดดเดียวนี่ล่ะ เอาก้างเอาหยังออกอย่างดีครับผมทอดกินกับข้าวอีกล่ะปิ้งก็ได้เด้อพี่น้อง ปานเนื้อแดดเดียวพู้นล่ะ ส่วนนี้ปลาขาวปลาขาวก็มีหลายขนาดครับผม มื้อนี้ตาน้อย อยากได้ปลาหลดก็เลยพากันมาหาซื้อปลาหลดปลาหลดมันบ่มีแหม ญาติมันแม่นมันหมดหน้ามันคือใดบุพี่น้อง เพิ่นบ่ได้ปลาหลดเลย ปลาหลดบ่มีเลย เดี๋ยวถามเบิ่ง เอ่ออาทิตย์นี้ก่อน เดี๋ยวสิโทรไปถามเพิ่นว่าปลาหลดเข้าบ่ เพิ่นว่าถ้า ถ้าเบิ่งอาทิตย์นี้ก่อนเด้อถ้ามันมีเข้ามาว่าซั้น ส่วนนี้ก็ปลาขาว งามพี่น้อง คั่วดีๆล้างทำความสะอาดอย่างดีครับผม อันนี้เป็นปลาข่อเด้อพี่น้อง ปลาข่อปลาดุก ก็มีคือเก่าล่ะปลาข่อปลาดุก นี่ปลาข่อล้างทำความสะอาด แผ่อย่างดีครับผม พี่น้องสิเอาเป็นแดดเดียวหรือเป็นตากแห้งก็ได้เด้อ แดดเดียวก็สิส่งทางเอ่อบริษัทห้อง บริษัทรถเย็นแหม รถแช่แข็ง รถเย็น ไปฮอดพี่น้องก็เนาะ รถมีอุณหภูมิความเย็นแหม ก็อาจค่าส่งก็อาจสิแพงขึ้นนิดนึง ปลาช่อนแดดเดียว ปลานวลจันทร์ นะ พี่น้องท่านใดสนใจ สั่งเข้ามาได้ครับผม อันนี้เป็น ปลาสลิด ครับผมปลาสลิด สวัสดีคร
ครับ
ับพี่ๆทุกคนครับผม วันนี้พามาดูปลาครับผมมาซื้อปลากัน วันนี้มีปลาขาวสวยๆตากแดดเดียวนะครับ